สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองคูดอยอีกเส้นเกา่าเส้นเคยเนาะพี่น้องคือมื้อนี้คือเกานะ่าเนาะพี่น้องอยู่นําคูดอยอีกเส้นเกา่าเส้นเคยเนาะอยู่ที่โฮงเฮียนคูดอยกับอยู่ทางหอพักเนาะคือมื้อนี้คูดอยกับคูเดือนเนาะจะนําพานังเฮียนออกให้งานคือทางย่า อ้อมแอมบริเวณหอพักเนาะคือญ้ามันได้ติบงละไพี่น้องคือพี่น้องได้เห็นนี่แหละเนาะเนาะตัวนี้จะเป็นนรงเรียนครูโดยเนาะตัวนั้นจะเป็นเดินแล้วทางลุมมันจะเป็นนักเรียนเขากําลังเกียมแค่งคันกีฬาเนาะคือบานเตกับกระตวายเห็นเนาะเดียวครูโดยพาพี่น้องไปเบ่งนักเรียนออยงานคือทางญ้าเนาะพี่น้อง คือนักเรียนเขาจะทางเนี่ยตั้งแต่พูดเนาะคือบอนครูดอยจีเนาะมาทางนี้เนาะเดี๋ยวเ่าไปเบังกันเลยนี่เนาะพี่น้องคือนักเรียนกำลังทางเนี่ยตามบริเวณหอพักเนาะคือเอาผ้ากับเมีทางเนาะคือแท็ทีแมนเฮอ สิเอาจักตัดเนาะแต่ว่าทางเฮาพักเฮาบ่มีจักเนาะพี่น้องเลยจําเป็นให้นักเรียนเอาพาวมีดมาทางนี่เนาะพอดนๆอาทิตย์นึงสออาทิตย์แล้วก็ให้นักเรียนเข้าทางเทื่อนึงจําเป็นเพราะว่ามันบ่มีจักตัดหญ้าเนาะคือจะซื้อก็โรงเรียนเฮาก็บ่มีงบประมาณเนาะ คือเ้าพักเขาก็บ่มีงบประมาณที่จะซื้อจากตัดหญ้่เลยจำเป็นให้นักรหยนเขาได้มาทางแบบนี้เนาะเนาะทางนี้เป็นผู้ชายวะทางนี้นี่อาวเขาว่ายืนอุ้มบเรียบอยู่พามีดดูเออ เนนโอ้นี่เนาะนําพาโดยจันดาวแวอันนี้นะนี่เนาะผู้เสยดํานี่เนาะเห็นนักเรียนเฮ็ดแล้วก็คาใจจันดาแวตว่าลงมือเฮ็ดให้นักเรียนเบิ่ง ปนเี่็นน <go> <die> ี่าะได้่นาะพี่น้องเมื่ว่าตัวนี้จะเป็นภาพรวมที่ว่าเฮาน้ำพานังเฮียนออยให้งานเมื่อนี่เนาะคือหลังจากที่ว่าเฮาออยให้งานแล้วนี่เฮาจะได้มีพาเข้าสมัครีกันน้อยนึงเนาะคือปีนี่ ตั้งแต่เปิดโรงเรียนมาแล้วแม่นเฮา,า,ายังบ่ได้เลี้ยงข้าวนักเรียนหอพักจักเทื่อซิเนาะคือว่าบ่ได้กินข้าวสมัคคีนํากันจักเทื่อเนาะแม่น,านาอาจารย์วเออแต่ว่ามื้อนี้แหละเฮาจะนําพานักเรียนออกงานแล้วเฮาก็จะเฮ็ดพาข้านอยนึงเลียเเเล้ยงขา้าวหอพักเออเลี้ยงข้าวนักเรียนหอพักเนาะนี่เนาะนั่นะจะเป็นผู้หญิง นี่นี่จะเป็นบริเวณหอพักของโรงเรียนผู้โดยพี่น้องคือตู้ปะตักปะแเตกตัวน้อยๆตัวนี้จะเป็นตู้คว้เกี็ยนของนักเรียนเนาะพี่น้องนี่เนาะมามามาพวกน้องผู้ได้เมื่อแล้วก็เปลี่ยนกันเนาะเห็ดผู้เล็กผู้น้อย

Thang mẹ thang mẹ nè con ơi, yến bưng bơ leo lè bưng chan đau ve là một mẹ, bắt con, siyah, cái này siyah, còn cái gì nữa, siyah, còn cái gì

ที <c oughs> น้อยเดียวเนาะอาทิตย์นี้บางทีเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วอาทิหน้าพี่น้องบรทางแล้ว,ท,ลวที่ว่าอาทิตย์นี้อาจจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายเนาะที่ว่าเราจะนำพานักเรียนออกไงานพี่น้องเพราะว่าเริ่มตั้งแต่อาทิตย์หน้านะาักเรียนเขาจบจะเซ็งแล้ว เอาอี pues ่น no. ก right ็อีล่วละอีนนก็แล้วละอดทนเรามีาม้างคนอยู่ที่น้่นนี่จะเป็นนักเรียนรวมทั้งหมดเนาะที่ว่าอยู่หอพัก

คือดีใจที่ว่าแันเดือนจะเลี้ยงเข้าเข้าบ่าถ้าเฮามีเฮามีจักนี่ค่ะเนาะเด้อเนาะสิได้เฮาบ่มีเงินซื้อจักเนาะถ้ามีจักนี เอาไว้ไอีเลแล้วอีลแล้วอดทนอีกนอยนึงทาวิลี่นี่อารมณ์ดีสุดโงนันทีเข้าอ่ะนี่ง โอเคถือว่าสำเร็จเนาะมันนี้คือนำพานักเยียนทางเนี่ออมหอพักนี่เนาะถือว่าสำเร็จเป็นทีเรียบหอยแล้วพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ ครูโดยก็จะมีแต่สำนีนะสำหรับวันนี้ครูโดยกล่าวคำมาสบายดี